ได้ฟัง นิทานหัวใจเริงสำราญ อยู่ทุกยามเรื่อยมา ปลูกฝัง น้อมนำพาให้ จวบไว้ ก้าวไป ไปหา หมดแรงพ่อทนหวังเพียงชื่นชม สุข ทุกตรมไม่อาทร เพียงสิ่งเดียวใจพ่อนั้นเป็นสุข ลูกสมใจปรารถนา ด้วยดวงใจที่ไร้มารยา สูงเกินค่าเอ่ยคำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนในข่าวค่ะเมื่อวานนี้วันพ่อนะคะบางคนบอกว่าถือโอกาสวันพ่อนี้เป็นวันเดียวแห่งปีที่จะบอกแล้วก็กอด บอกคุณพ่อว่ารักคุณพ่อ แต่สำหรับบางคนนะคะบอกว่ามันสายเกินไปแล้วที่จะบอกรักพ่อเพราะว่าที่ผ่านมาในชีวิตมีโอกาสแต่ไม่เคยบอกแต่วันหนึ่งมันสายเกินไปจะทำอย่างไรและที่สำคัญที่สุดบางครอบครัวนั้นนะคะอยากจะบอกลูกว่ารักลูกแค่ไหน แต่บางทีลูกนั้นไม่สามารถรับรู้ได้ หรืออาจจะทราบแต่บอกกลับสู่คุณพ่อไม่ได้นะคะว่ารักพ่อมากแค่ไหนเช่นเดียวกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะกับครอบครัวที่ยังมีความหวังอยู่ว่าวันหนึ่งลูกชายจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ปาฏิหาริย์นั้นมีจริงมาแล้วครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครอบครัวกิติกรเจริญนั้นกำลังรออยู่นะคะดิฉันกำลังพูดถึงครอบครัวของน้องบิ๊ก ดี ทู บี ค่ะ เราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณพ่ออุดมกิติกรเจริญ ว่าวันนี้คุณพ่อนั้นเหนื่อยแค่ไหนลำบากแค่ไหนทุกข์ทั้งกายและใจแต่มีความสุขตรงไหนยังมีความหวังอยู่อะไรบ้างกับชีวิตนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้นะคะเรามาอยู่กันกับคุณพ่ออุดมกิติกรเจริญคุณพ่อของน้องบิ๊กนะคะวันนี้บ้านหลังนี้ยังมีความหวังยังมีความสุขและยังมีความทุกข์อยู่ ความทุกข์เป็นอย่างไรความสุขเป็นอย่างไรและความหวังที่มีอยู่นั้นเป็นอย่างไร เราจะมาคุยกันค่ะกับคุณพ่ออุดมกิติกรเจริญค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณจริงๆนะคะที่มาคุยกันเพราะอย่างน้อยที่สุดแฟนๆของน้องบิ๊กเองก็ยังอยากจะทราบข่าวคราวว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะวันนี้อาการของน้องบิ๊กเป็นยังไงบ้างคะ
เออโดยทั่วไปที่คุณพ่อบอกไปคราวที่แล้วก็คือหมายความว่าโดยส่วนตัวพ่อเนี่ยอยู่ใกล้ชิดเขาตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยพ่ออาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าคนที่เขา
อืม
นานๆมาทีอาทิตย์สองอาทิตย์มาเนี่ยเขาจะเห็นการเปลี่ยนแปลง
ชัดเจนกว่าคุณพ่อนะคะค่ะ
ชัดเจนขึ้นนะฮะเพราะว่าเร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 าอยู่ประจำเราทุกวันเราไม่สามารถที่จะ
อืมค่ะ
มองอะไรเข้าไปลึกซึ้งได้เพราะว่ามันแทบทุก
ค่ะ
ทุกห้านาทีสิบนาทีนะครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ดีขึ้นดีขึ้น
ก็โดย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 รวมแล้ว
ค่ะ
ตัวเขาเองเนี่ยร่างกายไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะครับ แผลเป็นไม่มีแผลเผลอนี่ไม่มีทุกอย่างสมบูรณ์นะครับเพียงแต่ว่า
อื ม ค่ะ
อาการเกร็งเนี่ยมันจะมีบ้างมีเหงื่อออกบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยอาทิตย์ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์มาแล้วเนี่ยรู้สึกจะ
อื ม ค่ะ
ลดลงไปเยอะนะฮะไม่มีอาการเกร็งไม่มีอาการ
ค่ะ อ๋อ
กล้ามเนื้ออะไรพวกนี้นะครับเหงื่อไม่ค่อยออก
ค่ะ เขาตอบสนองได้ไหมคะ
เอ่อมือตอนนี้เหยียดเมื่อก่อนมันกำบ้างตอนนี้มารู้สึกถนัดกว่าเหยียด
อืม ค่ะ
เหยียดมือเหยียดอะไรพวกนี้นะครับมือนี่ไม่กำ นะครับมือเหยียด
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ดึงนะครับไม่ใช่ดึงนะครับ
อืม ค่ะก็ดูแล้วโดยรวมนั้นคิดว่าเป็น
โดยรวมก็โอเคนะ
น่าพอใจนะคะ
ก็ดีขึ้นบ้างพอสมควร
ค่ะเขาต้องยังต้องทำกายภาพบำบัดอะไรไหมคะ
กายภาพทำอยู่ฮะเออ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยมันพ่อจะทำอยู่ทุกวันแล้วก็บางครั้ง
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะให้นักกายภาพอาชีพเข้ามาบ้างอะไรบ้างแล้วเราก็ดูวิธีเขาแต่ว่าวิธีที่ได้
ค่ะ อื ม ค่ะ
กายภาพบำบัดเนี่ยก็คือเราได้มาจากช่วงที่อยู่โรงพยาบาล
อืม
ดู ตอนที่เขาทำ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลทำให้
เขาสอนให้แล้วก็เรียนรู้ด้วยใช่ไหมคุณพ่อ
ฮะคือก็ไม่ได้สอนแต่ว่าเราสังเกตแล้วเขาเข้าเข้าไปช่วยเขาทำ
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ค่ะคุณพ่อคะกิจกิจวัตรประจำวันกับลูกชายคนนี้ตื่นมาจะต้องทำอะไรกันกี่โมงยังไงคะ
โอเคตั้งแต่เช้าเลยนะครับหนึ่งก็คือสี่ตีประมาณตีสี่ครึ่งเนี่ยจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรต่ออะไรในการเช็ดตัวทำแผลนะฮะยาที่จะต้องให้เขาทานนมที่จะต้องให้เขาทาน
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เช็ดตัวเสร็จก็ฟีดก็คือให้ให้อาหารให้ยานะครับหลังจากนั้นก็
ให้อาหาร
หกโมงกว่าเจ็ดโมง นะฮะก็เสร็จเขามีเวลาพักนิดหนึ่งเราก็พอสองโมงสองโมงครึ่งอะไรเนี่ยนะครับเราก็จะให้ยาฆ่าเชื้อรา
ค่ะ อืม อ๋อ
ก็คือยาตัวที่ทานอยู่จะต้องทานสองปีนะคือ
โอ้โห
โวริโคนาโซล
ค่ะ
นะครับ พอแปดโมงถึงสองแปดโมงครึ่งพอเก้าโมงสิบโมงก็ต้องให้อาหารอีกมื้อนึงนะครับพร้อมกับนมเปรี้ยว
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ประมาณสิบเอ็ดโมง
ค่ะ
นะฮะก็จะได้อาตูเขาเนี่ยนะครับมาช่วยทำกายภาพร่วมกัน
อ๋อ
นะครับคือแกอยู่ ออมสิน
ค่ะ
นะฮะก็มีช่วงเวลาสำหรับที่จะไปทำงานได้ประมาณจากสิบเอ็ดโมงคือแกจะครับทำงานสามสามโมงเย็น
เป็นเป็นญาติหรือว่าเป็น
เป็นเป็นญาติ
เป็นญาตินะคะก็ก็มาช่วยดูแล
ครับ
ค่ะก็มาเป็นกิจวัตรอย่างนี้ทำอย่างนี้ทุกวัน
ทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
อ๋อ
นะครับแล้วก็
การการการให้อาหารนี่ให้กันยังไงคะ
ให้ให้ทางสายยาง นะอาหารนี่คือตั้งแต่ออกมาจากโรงพยาบาลหรือตอนที่อยู่โรงพยาบาลให้มาสายยางตลอด
อ๋อ ค่ะ
นะครับเมื่อก่อนให้ทางจมูกตอนที่อยู่ ไอ ซี ยู แล้วก็หลังก็มาเปลี่ยนเป็นให้ทางสายยาง
อืม ค่ะ
นะครับหลังจากออก ไอ ซี ยู แล้วสายยางหายใจเองได้ตั้งแต่เดือน
อืม
ธันวาเมื่อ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 ปลายธันวา
ค่ะ ปีที่แล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือดูแลกันแบบนี้จันทร์ถึงศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์ล่ะคะ
เสาร์อาทิตย์ก็
มีใครมาช่วยมา
เสาร์คือเสาร์ตอนตอนกลางคืนนะฮะ
ค่ะ
ช่วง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 ที่อาหารก็มีห้ามื้อนะฮะที่ทานกันอยู่ก็เช้า
ค่ะ
สิบโมงสิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงก็ทำกายภาพนะฮะบ่ายสองให้ยานะครับแล้วก็
อืม
ทำ พลิกตัวบ้างอะไรบ้างแล้วแต่แล้วก็มีเหงื่อออกแล้วก็เย็นก็ต้องเตรียมเช็ดตัวสี่โมงเย็น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
อืมผ่านมาปี
ปีกับสี่เดือน
กับ สี่เดือนแล้วนะคะตอนนี้ก็คือจันทร์ถึงศุกร์ต้องคุณพ่อต้องตื่นตีสี่ทุกวัน
ที่ประมาณที่สี่
คุณแม่ด้วย
ครับช่วยกัน
ทั้งสองคนช่วยกัน
แล้วก็จะมี ผู้ช่วย
ค่ะ
นะครับที่มาช่วยดูแลกลางคืน
อืม
เพราะว่าลำพังเองเนี่ยมันจะไม่ไหว
อ๋อ
นะครับต้อง
ได้นอนกันกี่โมงคะคุณพ่อ
เออส่วนใหญ่จะนอนกับคุณแม่นี่มันคุณแม่ผม พ่อนี่จะนอนประมาณบ่าไม่ไม่ไม่ประมาณเช้า ประมาณสักสองทุ่มสองทุ่มสองทุ่มครึ่งหรือสามทุ่ม
อืม นอนเร็วหน่อยนะคะ
นอนเร็วหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเราสู้ไม่ไหว
ค่ะ แล้วกลางคืนนี้จะต้องตื่นมาดูแลเขาอะไรไหมคะ
กลางคืนเอ่อก็มีบ้างบางครั้งเพราะว่าผู้ช่วยเนี่ยเขาจะเป็นคนคอยดูแล นะครับผู้ช่วยมีสองคนก็จับพลิกตัวให้นม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ก็คือจ้างประจำมันมาอยู่ที่นี่มาดูแลกันเลยนะ
ไม่ไม่ฮะมามาเฉพาะคืนเช้า
อ๋อค่ะ
ครับสองคน
ค่ะ
ก็คอยพลิกตัว
คุณพ่อคะค่าใช้จ่ายที่จะต้องดูแลเรื่องค่ายาค่าจ้างคนมาดูแลทั้งหมดเบ็ดเสร็จนี่ หนักหนาไหมคะ
ก็มันไปแพงตัวยาฆ่าเชื้อรา
ค่ะ
นะครับยาฆ่าเชื้อราตัวนี้มันเขาเรียกวอริโคนาโซนตัวนี้ที่ต้องสั่งจากออสเตรเลียเนี่ยนะครับสองเดือนเนี่ยประมาณเอ่อคือมันอยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนคือที่เราประมาณเจ็ดหมื่นห้าถึงแปดหมื่น
อืม ค่ะ โอ้
ต่อเดือน
ต่อเดือนเหรอคะค่ะ
ครับอันนี้เฉพาะยาตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อยังยังต้องมียาตัวอื่นด้วย
ยาตัวอื่นก็คือยาสำหรับไอตัวคลายกล้ามเนื้อยาบำรุงสมองแล้วก็พวกคุรุภัณฑ์อะไรต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าทางแฟนเพลงเขาก็ซื้อมาฝาก
อ
เสาร์อาทิตย์นะฮะว่ามีอะไรขาดบ้างอะไรบ้าง
ืมค่ะ ค่ะ
พวกยาสำลีอะไรพวกนี้นะครับที่รองซับ นะฮะซื้อมาแบรนด์เบิร์นก็ซื้อมา
อ๋อ ค่ะ แฟนแฟนเพลงที่มาประจำนั้นเขาก็ก็จะมาทุกเสาร์อาทิตย์
เอ่อครับคือคือที่คุณพ่อให้อนุญาตเยี่ยมก็คือหมายถึงว่าเราอยากมี
อย่างนี้หรือเปล่าคะ ค่ะ
ความเป็น เขาเรียกอะไรความดูแลเขาเนี่ยสะดวกขึ้นนิดนึงไม่ไม่ต้องห่วงใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมติเนี่ยแฟนเพลงมาเสาร์อาทิตย์โอเคเนี่ยเราก็ยังพอที่จะให้นั่นได้
อื ม ค่ะ อ่า
นะครับแต่ว่าวันธรรมดาเนี่ยเราอยากดูแลเขาเต็มที่
ค่ะ ค่ะแต่ก็ยังมีคนมาเยี่ยมตลอด
มีตลอดครับ
ค่ะ
วันธรรมดาก็จะมีแต่นี่เราก็ต้องขอโทษเขาเราก็บอกว่าขอให้มาวันเสาร์อาทิตย์เถอะ
ค่ะ อืมของที่เห็นอยู่นี้แฟนๆเพลงก็ทำมาให้
ครับ
นะคะเอามาให้เป็นกำลังใจให้น้องบิ๊ก
อ่าเขาก็ส่งของขวัญส่งนกส่งอะไรมานะครับส่งรูปอะไรที่เกี่ยวกับตัวตัวบิ๊กนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาให้ตลอด
ค่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงค่ะคุณพ่อค่ะเบ็ดเสร็จแล้วนี่เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยคือจะต้องหาสตุ้งสตังมาใช้จ่ายตรงนี้เท่าไหร่คะโดยประมาณ
เออเฉพาะยาตัวตัวหลักเมนใหญ่คือตัวนั้นตีเขาว่าเจ็ดถึงเจ็ดหมื่นห้าถึงแปดหมื่นบาทนะครับแล้วก็
ค่ะ เจ็ดแปดหมื่นค่ะ
ส่วนอื่นทั้งเด็กทั้งค่าอะไรนี่ผมก็คิดว่าเราประมาณร่วมแสน
อืม คุณพ่อทำงานอะไรอยู่คะหรือว่ามีรายรับจากตรงไหนอยู่
เอ่อตอนนี้มันก็มีรายรับจาก อพาร์ตเมนต์
ค่ะ
นะครับที่พ่อทำอยู่ก่อนที่ พ่อทำมาสิบปีแล้วประมาณสิบปีแล้วก็มีตัวนี้ที่ยืนพื้นอยู่
อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะเมื่อก่อนนี้ก็ทำเกี่ยวกับกิจกรรมเซกเตอร์แล้วก็มาหยุดเอาเมื่อทำเมื่อปีสองศูนย์ก็มาเลิกเมื่อประมาณปีสามหก
อ๋อ ค่ะ สามหกอืม
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำไอ้อพาร์ตเมนต์นี้มาต่อ
ค่ะ
ครับ
อ๋อตั้งแต่ปีสามหก
ทั้งสามหกสามเจ็ด
ค่ะ ก็ยังยังพอมีรายรับที่จะมาช่วยแบ่งเบาอืมค่ะ
อาที่มาจุนเจือตรงนี้ ครับ
น้องบิ๊กนี่นอนอยู่บนเตียงหนึ่งปีกับสี่เดือน
ครับ
หนูขออนุญาตเรียนถามตรงๆนะคะว่าสภาพจิตใจคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เอ่อช่วงตอนนี้เนี่ยก็คือหมายถึงว่า จิตใจเนี่ยมันมันบางทีที่ด้านจิตใจนี่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า เราเนี่ยมันจะต้องดูแลเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าให้ร่างกายนี่คือหมายถึง
อืม
ความล้าความอะไรพวกนี้มันจะมีบ้าง
ค่ะ
บางทีเนี่ยมันจะเป็นไข้บางอะไรบ้างเราก็ต้องกินยาแบบนี้
อืม
นะฮะเพราะว่า
คือตัวเองที่จะป่วยไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้
เพราะถ้าป่วยแล้วจะไม่มีใครดูแลเขา
อ่า
เพราะคนคนที่ดูแลหลักๆก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ที่จะรู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง
อ่าแล้วก็มีก็เด็ก ที่ผู้ช่วยที่เขาจะต้องมาดูแลตอนคืนก็โอเคเขาช่วยได้ส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าเราจะได้พักผ่อนเพราะไม่งั้นไม่ไหว
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวพ่อเนี่ยก็จะนอนอยู่ล่าง
ค่ะ
นะครับถ้ามีอะไรเขาก็จะเรียก
คุณพ่อก็จะต้องบริหารอพาร์ตเมนต์ด้วย
เอ่อสำหรับ
หรือว่ายังไงคะอยู่ตัวแล้ว
สำหรับอพาร์ตเมนต์นี่คงคงไม่มีปัญหานะครับเพราะเพราะว่าเอ่อจะมี
ค่ะ
คนดูแลนิดนึงก็คือแม่บ้าน
อ๋อค่ะ
นะครับคอยไปดูแลอะไรต่ออะไรพวกนี้
ค่ะ
ให้อยู่เป็นประจำแล้วก็ส่วน เอ่ออย่างอื่นนี่ไม่มีปัญหาก็ให้ให้คนอื่นเขาไปทำ
พอไหมคะถ้ารายรับที่จะต้องจ่ายไป
ก็พอสำหรับ ยา นะฮะก็ก็ก็เราจะต้อง
อืม
ใช้ส่วนตัวเนี่ยเพิ่มเข้าไป นะฮะใช้ส่วนตัวเนี่ยบวกเข้าไปก็เป็นเป็น
อย่างนี้เงินเงินที่เก็บสะสมอยู่ก็คงจะต้องใช้ตลอด
ใช้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ คุณพ่อกลัวหรือว่าเป็นห่วงอะไรไหมคะเรื่องของค่าใช้จ่าย
ตรงนี้เข้าใจว่าก็ไม่ไม่ได้ห่วงมากเท่าไหร่เพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่
ค่ะ
อาร์ เอส เขารวบรวมมาช่วยนะฮะ
อ๋อค่ะ
ก้อนหนึ่งเราคิดว่าตรงนี้ก็พอที่จะแบ่งเบาไปได้บ้างนะครับ
ค่ะ มีมีรายได้อย่างจากตรงอื่นด้วยไหมคะอย่างเพลงของน้องบิ๊กอาจจะเอาไปทำใหม่หรือว่ามีลิขสิทธิ์เพลงออกมาทาง อาร์ เอส นั่นจัดการให้ให้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
เออในช่วงนี้รู้สึกเขาจะไม่ได้ทำแล้วนะครับหมายถึงว่าเออเขาคงจะไม่ได้เอา
ค่ะ อืม
รายละเอียดของน้องเนี่ยกลับเข้าไปทำไอ้นั่นใหม่นะฮะแต่ว่าถ้าถ้าเขาทำใหม่อะไรยังไงก็โอเคก็ต้องเป็นเรื่องของทางบริษัทเขานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ทาง อาร์ เอส ก็ยังดูแลอยู่ตลอดใช่ไหมคะ
เอ่อในช่วงที่อยู่วิชายุทธนะฮะทาง
ค่ะ
อาร์ เอส ดูแลอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็ความในช่วงนี้ปัจจุบันนี้ก็คุณพ่อก็ต้องดูแล
ค่ะ
ด้วยตัวเองแล้วก็ใช้จ่ายด้วยตัวเอง
อืม ค่ะ คุณพ่อเป็นห่วงไหมคะว่าเอ๊ะวันหนึ่งถ้าหากว่าเกิด อุบัติเหตุอะไรขึ้นมาที่อาจจะรายรับทางบ้านมีไม่เพียงพอ หรือว่าอาจจะมีปัญหาอะไรขึ้นมาเรื่องของค่าหยวกค่ายาจะทำยังไง
ตรงนี้พ่อคิดว่าเออ โดยหลักแล้วเนี่ยมันก็มีรายได้จากหอพักอพาร์ตเมนต์ที่มีอยู่นะฮะตรงนี้นี่ทำมาสิบปีแล้วรู้สึกว่าโอเค
ค่ะ อืม อยู่ตัวแล้วนะคะค่ะ
มันก็อยู่ตัวแล้วไม่มีปัญหานะครับก็มันจะทุกเดือนนี่ก็โอเค
อืม ค่ะ
นะครับพอที่จะแบ่งเบาภาระไปได้พอดีพอสมควร
ซึ่งก็อยู่กันไม่กี่คนใช่ไหมคะในในบ้านนี้ไม่กี่คน
มีสามคน
ค่ะมีแค่สามคน
ครับ
นอกนั้นก็มีคนมาช่วยเท่านั้นเองค่ะ
มีคนมาช่วยแล้วก็เขาก็มาช่วยตอนคืนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็กลับ
คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
คุณแม่ก็โอเค
สุขภาพร่างกายเป็นยังไง
ก็มีบ้างที่ เจ็บคอบ้างไอบ้างอะไรบ้างนะแต่ว่าแบบถึงกับล้มหมอนนอนเสื่ออะไรคงไม่มี
ค่ะ แต่เวลาไม่สบายนี่ก็ต้องดูแลตัวเองค่อนข้างมากใช่ไหมคะเพราะเดี๋ยวน้องบิ๊กก็อาจจะติดได้
ส่วนมากคุณแม่ก็จะเป็นเรื่องของ
หรือว่ายังไงคะ
อนามัยถ้าคุณแม่เป็นหวัดหรือเป็นอะไรเนี่ยก็ต้องถ้าสมมติเข้าไปดูแลเขาก็ต้องคือคาด
ค่ะ
ไอ้
ใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากกันไม่ให้ไปติดเขา
อืม ค่ะ
นะฮะโดยรวมแล้วของเขานี่จะไม่มีหวัดมีจามมีอะไรนิดหน่อยแต่ไม่ไม่เป็นหวัดนะไม่เคยเป็นหวัด
อืม ค่ะ ค่ะแฟนเพลงที่มาประจำนั้นมีมีอยู่ประมาณกี่คนคะที่มากันเกือบทุกอาทิตย์เลยมาดูมาช่วยดูแล
เยอะมันประมาณสามสิบสี่สิบห้าสิบมันไม่แน่ฮะถ้าเขาว่างเขาก็
อื มค่ะ จนสนิทกับที่บ้านไปแล้วใช่ไหมคะเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานไปเลยคุณพ่อ
หา ก็นั่งคุยกันอะไรกันเนี่ยนะครับมีอะไรก็มานั่งทานกันนะก็มีลูกคนนี้ก็มันเป็นที่
ค่ะ อืม
ชุมนุมของแฟนคลับผมว่า
อืม
เขาเขาก็มานั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรกันใช่ไหมครับว่าจะทำอะไรกัน
ค่ะ อืม
เผื่อที่จะ จะทำไม่นู่นทำไม่นี่ใช่ไหมหาเงินมาซื้อของเอาฝากของหรืออะไรพวกนี้นะครับมันก็
อืม ค่ะ
แบ่งเบาตรงนี้แฟนเพลงนี่เขาเขาเขา
เป็นห่วงเป็นใย
รู้สึกมีความ เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็พยายามที่จะดูแลค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้ด้วย
อืม อ๋อ
นะครับ
น่ารักมากเลยนะคะคุณพ่อค่ะคุณพ่อคะวันวันที่น้องบิ๊กเข้าวงการก็เลี้ยงเข้ามาจนเติบโตเนี่ยนะคะพอเขาเข้าวงการเห็นความความสำเร็จของลูก เรียนถามคุณพ่อตรงๆว่าคุณพ่อเคยคิดไหมว่ามันจะมีวันนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณพ่อ
เออครั้งแรกก็ไม่ได้คิดนะฮะว่าเขาจะเข้ามาในวงการนี้
อืม
แต่นี้เออหลังจากที่